พี่น้องบอกได้คำเดียวเลยว่า อ๊ะอาย สกุณาพร ลูกสาวพ่อจ๋า เล่นได้ทุกแบบทุกอย่าง แสดงได้ทุกแนวอีหลีค่ะ บ่มีแนวย้าน บ่มีแนวกลัวจักอย่าง แล้วมื้อนี้ยายสิทธิ์เห็นทางเพจหลักของเสียงวิหค เพิ่นเอาลงมาให้เห็นพี่น้องคะ อ๊ะอาย สกุณาพร ขี่สลิงอะพี่น้อง บ่มีแนวย้าน บ่มีอิหยังเป็นอุปสรรคกับอ๊ะอาย สกุณาพรค่ะ ค่ำคืนนี้ห้ามพลาดพี่น้องคะ อีหล่าสิได้แสดงบทหยังน่ะบ่รู้พี่น้อง แต่อ๊ะอาย สกุณาพรลอยได้พี่น้อง มึงดูขี่สลิง บ่มีย้านพี่น้อง พุ้น เบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งเอาความเก่ง ความหลากหลาย ความสามารถ โหนสลิงพี่น้อง เก่งจริงๆ เด็กคนนี้ บ่มีอิหยังย้าน บ่ย้านหยังจักแนวพี่น้อง พุ้น ความน่ารัก ความเก่ง ความสามารถของอ๊ะอาย สกุณาพร พี่น้องห้ามพลาดมื้อแลงค่ะ ทางเพจหลักบอกว่า ห้ามพลาดตอนพิเศษไลฟ์เสียงวิหคเธียเตอร์ ซีซั่นที่ 3 EP ที่ 3 รับชม วันที่ 10 สิงหา พบกับเดอะมิวสิคัล ครูลู่นางอั้ว นำแสดงโดยบอสนกพงศกร รับบทเป็นครูลู่นะคะพี่น้อง แล้วก็น้องเนทพรอำนาจ รับบทเป็นนางอั้วพี่น้องคะ แล้วอ๊ะอาย สกุณาพร ศิลปินหมอลำเสียงวิหคอีกหลากหลายพี่น้องคะ บัตรราคา 128 บาทนะคะพี่น้องคะ ห้ามพลาดค่ะ ไปเบิ่งว่าอ๊ะอาย สกุณาพร ลูกสาวพ่อจ๋า สิมาในบทบาทใด สิมาแสดงในบทใดพี่น้อง แต่ที่แน่ๆ เลยคืออีหล่าออกมาโหนสลิงแล้วก็บินบินพี่น้อง นี่แหละสิ่งที่หลายๆ คนพี่น้องคะเว้าออกมาว่า อ๊ะอาย สกุณาพร คือน้องไม่ธรรมดาจริงๆ เว้าได้ตลอดว่าน้องมีความสามารถพิเศษในโต น้องมีความหลากหลายในโต อ๊ะอาย สกุณาพร เป็นเด็กน้อยที่พัฒนาเร็ว เป็นเด็กที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกันน่ะ เฮ็ดบ่ได้ แต่อ๊ะอาย สกุณาพรเนี่ยทำได้ แล้วก็ทำหน้าที่แต่ละบทบาทแต่ละหน้าที่ คือน้องใส่ใจแล้วก็เต็มที่ทุกงานพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นการร้อง การรำ การเรียน การกีฬา ทุกสิ่งอย่าง เด็กคนนี้คือมีความขยัน มีความเก่งในตัวสูง แล้วพัฒนาการของอ๊ะอาย สกุณาพร ตอนนี้พี่น้อง เชื่อมั่นว่าแม่ๆ แฟนคลับ FC คนที่เห็นความเจริญเติบโต เห็นความเปลี่ยนแปลงของอ๊ะอาย สกุณาพร เชื่อมั่นว่าแม่ๆ หลายคนก็คือเป็นอีหยังที่แปลกใหม่ทุกมื้ออะพี่น้อง ทุกมื้อก็แล้วกัน สกุณาพรคือสิมีอีหยังออกมาให้เฮาเห็น ยิ่งทุกวันนี้ยิ่งหลากหลาย แฮ่งเฮ็ดให้เฮาได้เห็นถึงความสามารถในตัวของอ๊ะอาย ออกมาปะทะคารม ปะทะกับย่านุ ปะทะกับ ปะทะคารมกับพ่อจ๋า ปะทะคารมกับย่านุ เป็นอีหยังที่บางเทื่อพ่อจ๋าย่านุไปบ่เป็นก็แล้วกันพี่น้อง นี่เขาเอิ้นว่าศิลป์หรือศาสตร์ในการเป็นศิลปินของอ๊ะอาย สกุณาพร เต็มเต็มเปี่ยมอีหลีพี่น้อง เต็มร้อยจริงๆ สำหรับเด็กคนนี้บ่ฮู้สิสรรหาคำใดมาเว้าพี่น้อง คือในโตของน้องล่ะ มีหลากหลายอิริยาบถ ซึ่งเฮาเนี่ยบ่สามารถสินำอีหยังที่เว้าไปล่วงหน้าได้เลย เพราะว่าสกุณาพรนี่ เพิ่นเป็นคนที่แสดงสดๆ จ๊ะๆ เด่นๆ ตรงนั้นได้เลยพี่น้อง พลิกคาแรคเตอร์ พลิกบทบาท หรือเล่นกลอนสดๆ ตรงนั้นได้เลย จั่งซี้แหมพี่น้อง นี่แหละคือความหลากหลายของอ๊ะอาย สกุณาพร อยากให้แม่ๆ แฟนคลับ FC สำหรับค่ำคืนนี้พี่น้องคะ กับ The Musical ของเสียงวิหคนะคะ เป็น EP ที่ 3 นะคะพี่น้องคะ แล้วพบกับน้องเนท พรอำนาจ บอกเลยว่านางเอกในใจของพ่อจ๋าพงศกร มักแฮงพี่น้อง พ่อจ๋าน่ะ รักน้องเนทคนนี้มาก ชื่นชอบมาแต่ใด ฮักแต่ใด เป็นคู่อ้ายน้องที่น่ารักมาก ยิ่งเป็นฉากที่เพิ่นถ่าย MV เพลงของพ่อจ๋าพงศกร ยายสิทธิ์เบิ่งแล้ว โอ้โห พี่น้องคะ บอกได้คำเดียวว่า เป็นคู่อ้ายน้องที่น่ารักมากพี่น้อง คือที่ยายสิทธิ์เว้าว่าพ่อจ๋าพงศกรรักและก็เอ็นดูน้องเนท พรอำนาจมากๆ เพิ่นเป็นศิลปินในใจของพ่อจ๋า เขินเขาจะฮีดเด้พี่น้อง พ่อจ๋าน่ะ เขินน้องพี่น้องคะ เพราะว่าน้องเนทเป็นคนที่สวยมาก เป็นคนที่ผิวสวยมากๆ แล้วพ่อจ๋าพงศกรเพิ่นสิชมตลอดว่าเนท พรอำนาจเนี่ย เพิ่นเห็นใหม่ๆ ตอนแรก ยายสิทธิ์จำได้คลิปแต่โดนแล้วแหละพี่น้องคะ เพิ่นเห็นน้องเนทเพิ่นมาร่วมงาน เขินเขาแหมพี่น้อง เป็นอีหยังที่น่ารักมากสำหรับพ่อจ๋าพงศกรนะคะ แต่ใดๆ แล้วนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลายๆ คนต้องเข้าไปเบิ่งความน่ารักของพ่อจ๋า บอสนกพงศกร เพิ่นสิมีหลายอิริยาบถ ถ้าผู้ใดเข้าฮอดเข้าถึงหรือเข้าใจเพิ่นน่ะพี่น้อง เข้าใจบอสนกน่ะ จะรู้ว่าบอสนกเพิ่นเป็นคนที่แบบมีอัธยาศัย มีอุปนิสัยที่เลิศมาก บอกได้คำเดียวว่าเลิศแฮงพี่น้อง ยายสิทธิ์เห็นเพิ่นไลฟ์สดมื้อวาน ขณะที่เพิ่นมาร์กหน้า เพิ่นมาร์กหน้าอยู่เนาะพี่น้อง แล้วเพิ่นก็ไลฟ์สดคุยพบปะพี่น้องนี่แหละ แล้วก็มีคนเข้ามากวนเพิ่น พี่น้อง มีเฟซอวตารเข้ามากวนเพิ่น พี่น้องเอ้ย ยายสิทธิ์เห็นแล้วสงสาร สงสารบอสนกพงศกรจับใจ พี่น้อง แฟนเพิ่น เพิ่นว่าบอสนกพงศกรเป็นแฟนกับเพิ่น หลายๆ อย่างที่บอสนกพงศกรล่ะ เพิ่นเป็นคนที่บ่ซังแหมพี่น้อง เพิ่นฮู้ทั้งฮู้ว่าบุคคลคนนั้นเข้ามาป่วน เข้ามาแบบกวน แล้วก็เว้าแต่ละคำนี่บ่มีแนวเอาเด้พี่น้อง มีแต่แนวแบบว่า ผัวจ๋าจั่งซั้นจั่งซี้ เป็นแฟนฉันจั่งซั้นจั่งซี้ แต่พ่อจ๋ามีแต่เอ็นดู มีแต่เมตตา มีแต่บอกว่ามันบ่แม่นผมเด้อเอื้อย บ่แม่นผมเด้อครับ เจ้าไปคุยกับไผน้อ จั่งซี้แหมพี่น้อง เห็นความแบบว่าเข้าใจถึงความรู้สึกตรงนั้นน่ะ ที่พ่อจ๋าเข้าถึงความรู้สึกของผู้หญิงคนนั้นน่ะ เพิ่นบ่ซังแม้แต่น้อยแหมพี่น้อง ยายสิทธิ์เข้าถึงบอสตรงนี้ของบอสนกแล้วรู้เลยว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนที่ดีมากๆ เป็นคนที่ โอ้ ว่าจั่งใดพี่น้อง อีหลีพี่น้องคะ ถ้าผู้ใดเห็นไลฟ์นั่นพี่น้องสิรู้ว่า โอ้ย บอสนกพงศกร เพิ่นเข้าใจความรู้สึกตรงนั้นเลยเหรอ เพิ่นบ่ด่าบ่หยังจักแนวพี่น้องคะ อันนี้คือความน่ารักของบอสนกพงศกรค่ะพี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้ค่ะ ยายสิทธิ์ก็ออกมาเว้าหลายๆ เรื่องปนเปกันพี่น้องคะ อยากให้พี่น้องเข้าไปเบิ่งนั่นแหละ สรุปสั้นๆ เข้าไปดูนะคะ The Musical ของบอสนกพงศกรค่ะ ค่ำคืนนี้นะคะ วันที่ 10 นี้ ไปเบิ่งคูลูนางอั้ว ไปเบิ่งความแปลกใหม่ของบทบาทที่อ๊ะอายสกุณาพรสิได้รับ สิได้แสดงเป็นบทใด หลายๆ คนก็ลุ้นอยู่พี่น้อง บทคูลูเป็นพ่อจ๋า บทนางอั้วเป็นน้องเนตร แต่ว่าอ๊ะอายสกุณาพรบ่รู้สิได้รับบทหยัง รู้อย่างเดียวคือน้องห้อยสลิงแล้วก็บินมาคือนกนี่ล่ะพี่น้องคะ อันนี้คือความแปลกใหม่ของอ๊ะอายสกุณาพร ที่อยากให้แม่ๆ เข้าไปเบิ่งความหลากหลาย ความสนุกสนานของ The Musical นะคะพี่น้องคะ ฝากแฟนคลับ FC ของเสียงวิหคด้วย อย่าลืมสนับสนุนค่ะ ซื้อบัตรกลุ่มปิด แล้วก็สามารถเข้าไปให้กำลังแรงใจบอสนกพงศกร แล้วก็หลายๆ คนพี่น้องคะที่แสดง พี่น้อง ยายสิทธิ์นั่งอัดคลิปอยู่ ได้ยินเสียงเครื่องบินบ่พี่น้อง ค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ยายสิทธิ์กะขอฝากเรื่องราวไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องคะ กะฝากเรื่องราวความสนุกสนานของ The Musical ไว้เพียงส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ